สวัสดีครับพี่น้องประชาชน เห็นฤทธิ์ไอ้หนูผียัง เห็นฤทธิ์นายกรัฐมนตรียัง เห็นฤทธิ์ยัง เด้งอธิบดี ตั้งอธิบดี โยกย้ายผู้ว่า ถามว่าเพื่ออะไร ผมมองเลย เพื่อได้ประโยชน์สูงสุดในการเลือกตั้งครั้งหน้า เพราะผมพูดหลายครั้งเลยว่ากรมการปกครอง เป็นผู้ช่วยกกต.ในการทำหน้าที่ในแต่ละหน่วยเลือกตั้ง และใช้อำนาจรัฐจากอำนาจหน้าที่กระทรวงมหาดไทย ได้อย่างเต็มที่ เพราะในการเลือกตั้ง อนุทินก็ยังรักษาการอยู่ นี่คือแผนครับ แล้วก็มาอ้างว่าปลัดโยกย้ายครับ ถามว่าอยู่ๆปลัดจะโยกย้ายไหมถ้าไม่มีการเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีอะ อยู่ๆปลัดเขาคิดเองไงนึกอยากโยกย้ายเลยอยากโยกย้ายพอดีเหรอไม่ใช่ปลอม สิ่งที่มึงพูดนะปลอมไอ้หนู ที่มึงพูดนะปลอม อยู่ๆพอเปลี่ยนนายกปุ๊บปลัดนึกอยากโยกย้ายเลยไงแล้วตอนยังไม่เปลี่ยนนายกทำไมปลัดไม่โยกย้ายล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่พวกมึงทำกันนะกูบอกเลยนะ ไอ้พรรคสีน้ำเงินนะมึงยิ่งทำให้ประชาชนที่เขาไม่ได้โง่เนี่ยเข้าใจเจตนามึงว่ามึงต้องการความได้เปรียบทางการเมือง มึงต้องการความได้เปรียบในการเลือกตั้งครั้งหน้า และ4 เดือนเนี่ยมึงยุบสภาแน่อาจจะยุบก่อนด้วยเพราะมึงกลัวเขาอภิปรายไม่ไว้วางใจเกมแบบนี้กูอ่านออก เพราะฉะนั้นพี่น้องครับอย่าไปสนับสนุนครับพรรคแบบนี้ พรรคแบบนี้นะครับไปดูสิครับขนไปเต็มพรรคเลยคนประเภทไหนย้ายเข้าไปย้ายเข้าไปมาจากไหนก็แล้วแต่กูจะหักหลังใครมาหรือไม่ก็แล้วแต่กูรับหมดเพื่อให้พรรคใหญ่ขึ้นเห็นหรือยังครับ พรรคนี้เป็นพรรคที่ผมไม่เลือกและก็อยากจะเชิญชวนประชาชนว่าอย่าไปเลือกไอ้พรรคแบบนี้